สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพบกับการหารายได้พิเศษระหว่างเรียนนะคะ เชิญพบกับแม่ค้าคนสวยได้เลยค่ะ ชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อพลอยค่ะ
ได้ข่าวว่ามีออเดอร์เยอะใช่ไหมคะ
เยอะค่ะ
อ๋อแล้ววันนี้มีอะไรมาขายบ้างคะ
มีผัดมาม่าแล้วก็ข้าวเหนียวไก่ทอดแซนด์วิชค่ะ
ขอให้ขายดีๆนะคะร่ำรวยนะคะ
เอาอะไรคะ เอากี่กล่องคะ
ไม่รู้สองกล่องสองกล่องด้วยกัน
โอเคค่ะ โอเคค่ะ เจ็ดอะไรคะ ค่ะ
เออไม่ทราบว่าวันนี้จะมาซื้ออะไรเหรอคะ
ผัดผัดผัดมาม่ากับหมูครับข้าวเหนียวหมู
อ๋อค่ะ ร้านนี้อร่อยไหมคะ
อร่อยมากครับ
ราคาแพงไหมคะ
ไม่แพงครับแค่สิบบาท
อ๋อถูกมากๆเลยนะคะ
นี่เหลืออีกสามกล่องเองค่ะ ขายดีมากเลยค่ะ ขายหมดแล้วค่ะ ดีใจมากเลยค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอเมนูใหม่กันนะคะ ขอบคุณค่ะ